สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาอัปเดต น้องนาริตะ ลูกแม่แพรว พี่น้อง หมู่เฮาสิมีศิลปินโตจิ๋ว ศิลปินโตน้อย ศิลปินโตน้อย พี่น้อง น้องนาริตะ แม่แพรวเพิ่นโพสต์ไว้ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ ซิงเกิลแรกของน้องนาริตะ เพลงเอ็นดูหนูหน่อย แม่ทำไลฟ์ให้แล้ว รอดนตรี เดโม และฝึกฝน หนูต้องทำได้ คนเก่งของแม่พะนะ แม่แพรวเฮ็ดได้ น้องนาริตะเก่ง เก่ง เฮ็ดได้แน่นอนเนาะจ้า รอฟังเนาะ รอฟังศิลปินโตน้อยโตจิ๋วของเฮาเนาะพี่น้อง แม่ๆ FC ขออนุญาตแม่แพรวด้วยจ้า ว้าว รอฟังค่ะ รอฟังค่ะ คนเก่ง รอติดตามนะคะ เก่งมากน้องนาริตะ นาริตะเก่งๆ <coughs> รอจ้า ผู้ใดก็รอ พี่น้อง ศิลปินโตน้อย โตจิ๋วของเฮาเนาะพี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ เก่งอยู่แล้ว เฮ็ดได้อยู่แล้ว เก่งเหมือนแม่แพรว รอฟังค่ะ พี่นาริตะคนเก่ง ทำได้แน่นอนค่ะ และรอแม่ส่งน้องไปโรงเรียน เต้นน้อย โอ้ รอแม่ส่งน้องไปโรงเรียนก่อน ก็สิมาหัดเต้น สิมาหัดหยังกับแม่ ก็สิกล้าขึ้นมั่นใจกว่าที่น้องอยู่นำเนาะพี่น้อง แม่น แม่นจ้า แม่น เยี่ยมมากมาก ศิลปินตัวน้อย ขอให้หนูมีคนเมตตาเยอะๆ นะคะ สู้ๆ ลูก เหมือนแม่แพรว แม่นอยู่พี่น้อง เฮามารอเบิ่งศิลปินตัวน้อยตัวจิ๋วของเฮาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ยายพันธุ์ก็มาอัปเดตไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เฮารอฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพันธุ์เด้อจ้า สวัสดีค่ะ